หันกล้องให้ข่อยนะ โอ้ น้ำลายฟูมปาก สาวแม่งคิดตี้ มันบ่ยอมนี่นี่
น้ำลายหมาก็เต็มปากอาญาเลย
โอ้ หมาตัวอื่นบ่
เขาบ่ได้หวย มีแต่บักนั่นสิแซงมันได้คิดว่า
กว่าจะจับหมาได้ พิทบูลเป็นหมาที่
เฮ็ดจังได๋
เข้ากันยากนะครับ เอา รอเบิ่งคลิป
เอาแล้ว
เช็ดเช็ดเบิ่ง เฮ้ย เฮามายังเฮา
ข่อยเข้าใกล้มันได้บ่ล่ะ
บ่
สวัสดีครับ คำพันธ์ Channel ครับ มื้อนี้ผมมาตะไปผสมหมาครับ เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง จะเป็นหมาพิทบูลครับ ในกรณีหมาพิทบูลมันกัดกันนะครับ เฮาสิควรเฮ็ดแบบใดครับ คันผสมจริงบ่ได้ เฮาก็ไปผสมเทียม ครับผม ไปเบิ่งคลิปเลยครับผม
เฮ้ย อ้วนเพียก
ตั้งสองเที่ยละเด้
ฮะ
สองเที่ยละ
เนี่ย คือปล่อยมันใส่คักแท้
โอ้ วางสิบ่มาเนาะ
เอากะยังว่ามายังว่า
อ่ะ มา อย่าไปขึ้นรถ ขึ้นรถก็ได้ รถ รถ รถ
เจ็ดเตี้ย
เอ้ย บักเตี้ย
เจ็ดเตี้ย เจ็ดเตี้ย
วางสิบ่มาก็เลยมันเสื่อง เดี๋ยวจะเพิ่ม เอาให้มันดมมันกัน
เสื่องหันบ่
ฮะ
เสื่องหันบ่
บางบ่ายเที่ยงเที่ยงนั่นแหละ
พืชมันอีก เฮ้ย
เฮ้ย บ่ยอม ผูกต่อคือผูกสั้น
อ่อน อ่ะ
ผูกสั้นคือผูกต่อ
ผูกสั้น ต้องเอาใบไม้มันดม
ฮะ
เห็นไหมมันดมก่อน
เรียกเบิ่ง เรียกเบิ่ง
ต้องใบนี้มันดม
โอ้ย
เอาใบที่ขาก็ได้
ฮะ
ใบที่ขา
ห้าสิตายเพราะบักห้าเที่ยง
ว่ามาอยู่ มาอยู่
โอ้ย บ่โทรมาหาเนาะ
ไม่
หลังจากนั้นก็ได้ปล่อยหมาเถิกลงครับ บักคิตตี้ เตรียมลงรถเลย เบิ่งว่ามันสิใส่กับตัวแม่แบบใดนะครับ เอา รอเบิ่งอีกครับผม
โอ้ขี่ไก่ตลาดจอดซื้อของหุ่นมีลูกมันบ่ว่าซั่น โอ้ตามหาหลายอยู่ดิ
ฟังดีเด้อ
พี่ตีก็ได้ ไล่คนได้บาดนี้
เอาผ้าซุปหีดมเอาประกอบมือ ปล่อยเอาไว้ลงมากันน่ะ ตาล เว้ย
มันต่อจักตัวกับพ่อแล้ว
เออว่าแต่มันได้ความ ถ้ามันคว่ำให้ว่าบวช
ออกกอง
รอเบิ่งภาพต่อไปนี้ครับผม เบิ่งครับ
นี่ง่ายสิกัดอย่างเดียวได้บ่ได้เกี่ยวกับหมาเถือกหมาเมียได้
เตี้ย อันนี้ อันนี้
มันเคยเสื่องควบมาเทียวอ่ะ
ฮะ
มันเคยเสื่องควบมาเทียไป
บ่โคตรไม่เตีย
โอ้ย
ไอ้วิลล่าอิหยังก็ว่าบักหุ่นสูง ก็จะเอาหวยไม่เอามาเอาตัวนี้
เรื่องเทียบด้วยกัน
ผมเยี่ยม
ผ่านไป
ฮะ
ผ่านไป
อันรอเบิ่งสิ้นเดือนนี้
แม่นี่สองเที่ยได้ค่าป้องเลยนี่ <laughs> ว่าลูกแดงเต็มแท้ว่า
ค่อยๆชอบตัวนึงว่า
เออ ว่าแต่มันออกมาให้เท่านั้นล่ะอยู่นี่
โอ้มีแต่
ว่าบ่คือแล้วผู้จับก็สิจับบ่ได้เด้ผู้เดียวบ่อยู่เด้ มันหายแห้งห่วยพุ่นน่ะ มันจะสิตายห่วย เดี๋ยวเดี๋ยว น้องดึงมาใส่กันมั้งกันนะบวช ให้มันหมาเถอะมันไก่มันเกินให้มันสิกัดจังดึงออก จะไปยืนใกล้ว่านั่นโอ้ยบักห่านว่าจักหมาเมียเด้อ เออเอาไปอีกเอาเข้าไปอีก เติมปากกันมั้งก็
หันกล้องให้ข่อยนะ โอ้น้ำลายฟูมปาก สาวแม่งเตี้ย มันบ่ยอมนี่นี่
น้ำลายหมาก็เต็มปากกันยาเลย
โอ้หมาตัวอื่นบ่ เขา
เขาว่าได้ห่วยมีแต่บักนั่นสิแซ่มันได้คิดว่า
อืม
เฮ็ดจังไดบาดนี้
ดมอยู่ ฮะ
เฮ็ดจังไดเบิ่งกันนะ
สมเทียมเอาแล้ว
เช็ดเบิ่ง เฮ้ย เอาแม่งเฮาก็ดอกกระเดีย
ข่อยเขาใกล้มันได้บ่ล่ะ
บ่
เตี้ยผู้อื่นเขาก็ใกล้บ่ได้เตี้ย
บ่นี่ล่ะปัญหามันสิจับจังไดบัดนี้
มันเปลี่ยนละเตี้ย
เอ้ยมันบ่คือเก่าเด้บักอุ้ยก็บายบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
เตี้ย โอ้ยเจ้าก็ซบเลยเหรอ
มันจับบ่อยู่นี่แหล้ว
ล็อกบ่อยู่เตี้ย
นี่ยังว่าสิคุยกันมันสิเฮ็ดจังไดซั่นเด้ มีแต่กรณีมันยอมเข้าในกรงสิได้
เอาโคงไว้ใส่กัน
ว้ายจับบ่อยู่ได้ผู้เดียวแต่ดึงก็ดึงมันบ่อยู่เด้
โอ้ยซ่องเนาะ
นี่ล่ะเฮามีซ่องเฮาสิได้เลย มีสายงานยืมซ่องได้บ่ มันเอามันบ่มีผู้ใดบ่ายมันได้เด้
โอ้แปลกว่ะไม่คือหูแท้
เดี๋ยวนี้โอ้ยบ่ได้บ่ได้
มันนั่นบ่เห็นคนหลาย
ฮะ
บ่ได้เห็น
มันบ่จักมาเถอะค่ะมันสิเอาอีหลีเลย
แล้วมาเลย
มาเถอะก็บ่เจ้าเล่ห์
ติดกัดแบบ
ฮะ
บ่เจ้าเล่ห์บ่กวนหมาแม่บ่อ้อนเป็น บักเตี้ยนี่คืออ้อนเป็นอยู่บักห่านี่บ่อ้อน
แล้ว
เออ หมาเถียเสียมันต้องอ้อนแน่หมาแม่นี่คือจังบักน่ะ ว่าข้าวเดียวปล่อยใส่นี่งับงับงับ
แต่ตัวนี้ก็บ่เซิงให้แต่ได้รีดสมเองเนี่ยอิสระ
การ
นี่ล่ะความหมายมันเลียดได้อยู่แต่ว่าไอ้จับตัวนี้บ่อยู่
มันแห้งเตี้ย
มันแห้งว่ามันเดือคนก็ปีนท้องมันแหล้วเนาะหาเว้ามันก็ฮู้จักอยู่ตัว
จังได๋ว่า เจ้าล็อกคอมันเหรอ เออมีวิธีอยู่ พ่อใช่นี่แก่ใจจ้างกับบ่ดินคิดพอแล้ว พ่อข่อยเคยสมมันหมาแม่ข่อยตัวนึง
มันกันน่ะมันกันน่ะ มันแห้งไอ้ตี้ปัญหามันคนที่เขามาใกล้ตัวมันบ่ได้มันสิเดือไอ้ล่มแหม
ห้องคว้าติดเสาเลย
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอาเทือกไปเก็บมันกันน่ะ
ต้องเรียก
คุณว่าเทือกไปผมไปผม
ต้องเรียกตัวนี้ก่อน
มึงลองเบิ่งว่านี่แต่ละคนเข้าใกล้หมากันก็บ่ได้จักตัว บักห่ากูบ่เข้าไปเด้อกูย้านเนาะ
ตัวนี้ไข่แน่อยู่เด้ไข่เก่าๆอยู่
ฮะ บ่
คือนี่วาง เขาเจ้าจับมันก็ลูบหัวได้อยู่ดี
เนี่ย
พูดอยู่กับน้อง
ผ่านเลยบ่
เออ ตกน้ำเลย
บาน ฝากผลน้ำมึง
มาสิลองล็อกมันย่างเข้ามาเบิ่งกันน่ะคันได้คือได้
มันต้องมัด
มาเบิ่งโอ้ เขาสิมัดเสื่องไง มาเบิ่งกันนะ
ครับผมหลังจากนั้นก็สิได้ พาผู้บ่าวมาเซิงนะครับมาผสม พิทบูลแบนด็อกครับ เพิ่นเมื่อยอยู่ เดินทางมาไกล เดินทางมาไกลครับ ใส่กับตัวนี้ หังมันกัดกันก็เลยสิได้ผสมเทียมครับ รอให้ตัวถึกจะเข้ากัน สำหรับคนที่อยากเลี้ยงพิทบูลต้องศึกษาก่อนนะครับ ยามมันเป็นหยังมามันสิเอาบ่อยู่นะครับ เราต้องศึกษาไว้ก่อน สิได้รีดน้ำเชื้อครับพี่น้อง เบิ่งปากเพิ่น เฮ้ย ครับผม วิธีรีดน้ำเชื้อครับ เออ รีดไว้ถ่า
เออ รีดเลย รีดเลย แล้ว เออเออใช่ไหมฮะ ตอบว่า
เพราะมันเป็นบาวข้าวเดียว พุ่งจวกเลย เจ้ามีแนวนั่งบ่ได้ผม
มานั่งเหรอ
มันสิดันเจ้าล่มแล้ว ตั้งหน่อย ตั้งหน่อยมันขาบปั๊บ ข่อยก็อยู่ข้างหลัง เจ้าล็อกหน้า
ผู้ผสมบ่ต้องใส่ก็ได้หรอกบ่ต้องตั้งก็ได้หรอกมันบ่ ถ้าผู้จับหมาต้องนั่งนอนบ่
แม่นผู้จับหมาก็ต้องนั่ง
ข้อยก็สินั่งคือกันมันจั่งสิถนัด ข้อยสิเอานี่แล้วนั่ง
มีอยู่แนวนั่ง
กงขาดโอ้ย ออกก็บ่อยู่ดามแล้วดามอีกยามคนบ่อยู่ข้อยมัดโซ่ไว้พร้อมเลย
โอ้
ออกสองเที่ย
จะไปหาไว้เจ๊นี่กับพังเลยเดี๋ยวเขามีเสียงนี่
โอ
มันต้อ้งทำใจมันแห้งฮะ มันแห้งเกินนี่ดีเลย
แห้งเว้ย
แห้งหมาเมียแห้งคักขนาดสูหักข้อได้นี่ตัวที่แซงสันที่โอ้ยก็ต้องโว้ถึงเลย จังว่าหมาแม่มันอ้วนเนี่ยมันบ่ติด
บ่ไปบ่
หรือติดอย่างมันบ่ดกจังซี่นะความหมาย
มันอ้วนโพดเนาะ
อ้วนแห้งอีหลีอ้วนจนหางคอเบ้าเนาะ
เอาก็ตะกี้เซิงบ่ติด มัดคอไว้จังซี่แล้วมันกัดจังซี่ล่ะกัดซุมมาเซิง ก็บ่ติดเอาไปมานี่ล่ะจังว่าได้ซื้อบักนี่สรุปก็ได้เอาบักนี่ ไปแลกเอาซั่นดอก ว่าบักนั้นหัวซ้ำหม้อหนึ่งนี่เนาะ ว่าข่อยมักเนาะ
ที่เอาหมดเลยเด้อ ตำเขาแม่มันเต็มบังเลย
โอ้ยสุดล้นหลอด5 ซีซีแล้ว
เออ
หลอดใหญ่ๆ
ตั้งเสร็จแล้วเกิดที่ยังเฮาเคยเฮ็ดนี่ล่ะ อันรีดมาแตะบ้านขี่รถมาเลยมันเป็นหยังบ่เนาะฮะ
มันต้องแซ่บ่มันต้องเบิ่งใน YouTube ก่อน
เนาะเขาเบิ่งว่ามันอยู่ได้จักชั่วโมงนะ
วิธีเก็บ แม่น
ซ้ำแอร์รถนี่มันอยู่ได้บ่เอามันต้องได้เด้
ต้อง
บ่ให้เย็นจัดแล้วก็
คือจังน้ำเชื้องัว
บ่ให้
เขาเจ้าเก็บจั่งใด
โอ้ยมีถังเด้
เออถังออกซิเจนว่ามันต้อง
เออ
อุณหภูมิมันต้องเป็นถังปรับอุณหภูมิได้ตัวนี้
นั่นล่ะว่าเขาเบิ่งว่ารีดสดนี่ อยู่ได้จักนาที จักชั่วโมง ที่เสียว่าตายเออ
ฟ้าวมาเลยติ
เฮามันสิอ้าง
เป็นหลอดนี่พอดีละ
เออเอาสลิงไงจังซี่ล่ะ
ถ้าไอ้กดจับได้ไหม
ครับผม ถ้าเป็นหมาแม่จับยากมันสิกัดนะครับ ต้องเป็นเจ้าของจับไว้ผู้หนึ่งครับ หลังจากนั้นเราก็ ประกบเลย ครับ หาแนวมา
ถ้าตะหลวกมาใกล้ๆนี่นะ
วางแล้วก็ประกบเลยครับ
บ่
ไม่ว่าฟาร์ม เขาสิเอาไปเราว่างั้น
เอ๊ะ
ข่อยค่ายยากตอนนั้นขายรถนี่ล่ะข่อยตัดสินใจออกแม่นซะบ่ซั่นดอก
เอาตัวได้อยู่นี่
เขาสิเอาข่อยไปอยู่เชียงยืนแหม
อ๋อ
มันให้เดือนละ12,000
ค่าความต่างหาก
ค่าคอมขายมาต่างหาก
อ๋อแถวนี้มันคงก็จะขวางหลาเรียกก่อนตัว กินพอดีที่บด
เหลืออีก
จับเลยบ่
จับไปเลย
มา ตบกินพอดีนะ
ใบหียังหีมันเล่นก่อนก็ได้
จับมันดีกว่านะอีหางเลย
หลังจากนั้นเราก็ เอาน้ำเชื้อเข้าไป
ไหนนะ
ให้ของหมาแม่นะครับ ค่อยๆดันเข้าไป ครับผมค่อยๆดันเข้าไป
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แล้วเราก็ฉีดน้ำเชื้อตัวผู้ใส่นะครับ
เบิ่ง
ครับผมหลังจากนี้ก็แล้วพักอีกมื้อนึง ครับผม
เขาเฮ็ดคือเฮ็ดงานคือเฮ็ดสองคนนี่
ฮะมันนั่งขีดล็อกเลยสิ ล็อกหมู่ช่วง เห็นมั้ย
ได้แล้วพูด โอ้ยเบิ่งบัก
เออล็อกไว้ก่อนเอาแน่นๆเด้อ
เบิ่งเบิ่ง ตานเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตานเบิ่งเบิ่ง ตาน ห่วย ตานเบิ่ง
ล็อกแน่นๆ
ตานเบิ่ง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  ตานเบิ่ง เอาไปเจอ นี่ตาลโอ้ยปล่อยหลอดจะบ่มี ส่งเลย ตาลเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง ลองขึ้น เยี่ยม
พอตอนเราฉีดน้ำเชื้อแล้วเราก็ต้องเล่นจิมหมาไว้นะครับ เล่นไว้อยู่ประมาณ 10 นาที 15 นาทีไว้นะครับ เพื่อให้ฮอร์โมนมันยังตึงคือเก่า เล่นไว้จั่งซี้ล่ะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ครับผม
โอ้เหี่ยวคือหยัง
น้ำ
เอาอีก เดี๋ยวร่วมเปิดเข้าไปเลย
เข้าบ่ล่ะ
ทำมัน
คือจั่งย่อยออกเบิด
ก็เหี่ยวหยัง
มันหลายเนาะ
ติ
ดีป่ะ
จนแล้วหามเลย มันก็อยู่ดีแท้
ว่าเราต้องซัก
<laughs> อยู่ย้อนรอบเลยนี่ เฮ้ยอ้วนงามครับย่านแต่มันอย่าเป็นมันได้หลายเด้อ
ก็จังว่าอยากลองมึงสุดนี่ก่อนความคิดอ้ายน่ะ อ้ายว่าเอิ้นบ่มันโอ้มั่นใจเลยบัดรู้จักตัวยาแล้วก็คืออยากลองมึงลูกมันซื่อๆให้มันออกอีหลีเออว่าติดแท้ออกแท้ว่าซั่นรอบหน้าเอาเคียงจ้าเลย
บักคิดติ
โอ้ใจถุงมือ เสียนั่งเนียงเดี๋ยวจัก10 นาทีพุ่นแล้ว20 นาทีพุ่นแล้ว
เออ
มันดูดซึม มันติดก็พอ ถ้าก็บ่มีเลือดแต่มันตรงว่ะ
อ๋อมันหันมันย่ำเลยมาเถือกเสื่องมันติดพวกนี้
ถ้าต่ำแต่ก็มันเลือดมันสิเป็นเม่นเลยดิเป็นหิดเลยดิ
จากอันนี้บ่เปลี่ยนบ่แห้งเป็นสีชมพู
ถ้าเป็นอยู่แม่นบ่
เปลี่ยนสีชมพูซื่อ
มันเบ่งออก
มันสิได้บ่น้อคิดตีเนาะมันบ่ได้บอกว่าโควัดบ่น้อเนาะ อันนี้สีซอกจังสิผ่านจังสิแม่น
คลิปจบเพียงแค่นี้ครับ จั่งใดก็ขอฝากติดตามและผลงานคู่นี้แหน่เด้อครับเด้อ
คืออยู่ดีแต่บัดนี้
มันคือเบ่งออก
ว่า
คือยุ่มเลย
เออตามเบิ่ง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 
เอาค่อยๆปล่อยมันอย่ามันนั่งเด้อ ไหลออกไหลออกไหล
นั่นกันนะนั่นกันนะ เบิ่งห้วย ตามมันดีๆเบิ่งเฮ็ดดีๆเบิ่งกันนะ โอ้ย ว่าเอาที่ลูกบักซิตี้ ไม่ใช่ลูกบักคอกโค
งามแน่ โอ้เป็นออกทาง พ่อเออทางแม่นี่สีข้าวเปลือก สีแดงก็ว่าแดงสีข้าวเปลือกได้ไหม
อืม
เป็นอยู่บ่
เออ
งามดีสีข้าวเปลือก